สวัสดีทุกท่านครับผมหลังจากที่ อ่าหลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนครับเราก็เลยได้เหมาลอตเตอรี่มาหนึ่งแผงครับผม เลขออกไปแล้วหรือว่าหวยออกไปแล้วนะครับแต่ว่าลอตเตอรี่แผงนี้ยังไม่ได้ตรวจนะครับผมที่เหมามาก็เลยต้องมาลุ้นกันว่า จะ ถูกสักใบหรือเปล่านะครับจะได้ทุนคืนหรือเปล่าครับ
นี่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 
อ้าวอ้าวมาดูหวย
รางวัลของงวดนี้
ห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลขท้ายมีปะโอ้นี่เลขท้ายเนาะ
เลขท้าย
เลขท้ายสามเจ็ดเก้าสี่สี่เก้า เลขหน้าสองแปดห้าสามหกหนึ่ง อะไรนี่แปดสามเอ้ท้ายสองตัวแปดสามนะครับวันนี้วันที่หนึ่งตุลาหกสี่ครับ
เลขท้ายสองตัว เรามาลุ้นกัน
<laughs>
เปิดจ้า
เปิดเลยนี่ครับที่เหมามาเหตุเหตุที่เหตุที่เหมาก็คืออ่าคนขายนะประสบอุบัติเหตุนะครับ ก็คือแต่คนก็ปลอดภัยนะครับคนปลอดภัยดีนะครับแต่ลอตเตอรี่ก็ต้องเหมาไว้ก่อน <laughs> ช่วยเหลือกันครับยามตกทุกข์ได้ยากนะครับอ้าวมาลุ้นกันครับ
แปดหนึ่งหนูเลงอันแรกเลยจ้ะเลงอันแรกเลยจ้ะแปดสามจ้าเลขท้ายสองตัว
มึก เอาแปดสามมีอยู่ป่ะ
หนึ่งใบจ้า
ไหนไหนมีอยู่ป่ะแปดสาม
นี่ไง เลขท้ายสองตัวแปดสามจ้า
อ้าวได้หนึ่งแล้ว โอ้สมพอมันเล่งไหวเด้อ แปดสามเอาเก้าสามเขาว่าให้ป่ะ เอาเอาเอามา
หนูตรวจหนูตรวจใบคู่ก่อน
อ่าได้แปดสามหนึ่งใบแล้วนะครับ
ห้าหกสาม
มาตรวจไปทีละ step นะครับนี่เป็นเว็บที่ง่ายๆครับ
เก้าศูนย์ อุ้ย
มีแต่บูดมีแต่ยิ้มบ่ยิ้มหายเลยเนาะ
ห้าหกสาม
เนี่ยต้องใช้เวลาตรวจนะครับ
แปดเก้าศูนย์มือสั่นๆค่ะมือสั่นๆ
มือสั่นบ่เออโอ้ยมันบูดให้นี่ หน้า หน้าบูดครับไม่ยิ้มครับ
หกศูนย์ศูนย์
นะ
แปด
ได้ให้น้อง ตรวจลอตเตอรี่ให้ครับ อ้าวบูดอีกแล้ว บูดอีกแล้ว
หนึ่งเจ็ด เก้าหกศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เอาเลขชุดก่อนครับเอาหวยชุดก่อน
อ่ะเก้ย
เก้าหกศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งเอ้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งบ่ได้บ่ ไหน
สอง ห้าเก้า
สองห้าเก้าสามสี่
สามสี่สาม
สาม
อ่ะเก้ย
บูด <laughs> อ่ะคนหลุดมือกันสองคนเลยดิอ่าหกคน
หก เจ็ดสาม
เอา
หนึ่งสามเจ็ด
มันเบิดเราแปะ
เบิดแล้ว
โอ้ยเหลืออีก
หกเจ็ดสอง
โอ้ยเหลืออีกข้างล่างครับเลขชุดเหลือเยอะ ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้า
มันพอสอถือบ่ที่บ่ถือ
ถือแล้ว
บ่ หนาบูดอุยุเลยวะ
แม่มันขี้ลายบ่
<laughs> คือปกติเมื่อคืนเนี่ยลอตเตอรี่แผงนี้คือน้ำเปียกหมดเลยนะครับเพราะว่า
สาม
หลังจากอุบัติเหตุนี้ลอตเตอรี่แผงนี้ หลุดลงไปในทุ่งนานะครับพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์นะพังยับเยินเลยนะครับแต่คนก็ปลอดภัยดี นะครับ นะ
แปดศูนย์เก้า
ก็จะเป็นต้องเหมาช่วยน้องกัน
โนไม่ถูก
โนไม่ถูกอย่าเสียได้ใบเดียวนี่นะ
หกสี่ สองสี่
หาแปดสามอีกเบื้องหานมี
ศูนย์
บ่ออกหาสามเลยนี่หาสามมีลายอยู่นี่นี่นี่
ศูนย์เจ็ดก็หลายได้ศูนย์ห้าก็หลาย แปดหก สี่
ลุ้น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 
สามศูนย์ เจ็ด แล้วก็
หลายใบแห่งไหนครับคน หนึ่งสองสามคือมูลค่ากับสี่สิบกว่าใบนะครับ
สองหนึ่งเจ็ด
ในแผงนี้
ศูนย์ศูนย์เจ็ด ห่วยคือหนาบูใส่คักแท้
ตึงตึงตึง เอามา มาตัวต่อมา
นั่น
อ่านบูดอีกแล้ว โอ้
ถ้าบ่มีหนายิ้มนี่สิได้เอาไปเวียงลงน้ำคืนได้บัดนี้
ส่งเจ้าของคืนเอาหาสิบเปอร์เซ็นต์มาคืน
ศูนย์ห้า
บูดอีกแล้ว
อยู่
ปื
แรงมาก
ย
แปดสาม เก้าศูนย์ศูนย์ห้า
ปึ๊บ
เยอะ
เฮ้ย
เจ็ดสามหกหก
ไปเรื่อยๆเว้ย
ศูนย์สาม
บูดอุยุ
แปดเก้าหนึ่ง แปดศูนย์สาม
ถึก วู้
ถือกิน
มันมีแอปเดียวป่ะ
เขาลองกดให้เขาลองกดให้มึงเอาเขาถือแปลง
หกห้าหก ศูนย์ศูนย์สาม
ปึ๊บบูดอีกแล้ว
ให้เขากดให้ตาหนึ่ง
เอาตีนออก
เขากดให้ตาหนึ่งเขากดได้เรื่อยๆนี่
เจ็ดสองสี่
หกศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง
ถือเขาจำได้
ปึ๊บ
โอเค
เว้ยอีกสองแถวอีกสามแถวเอา
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
แค่แม่นออกหาสามสามหานี่ได้หลายเด้เนี่ย
อืม
บูดอีกแล้ว
ห้าเก้า
ห้าเก้าแปด
แปด
หก
หกสามห้า
สามห้าอ้าวบูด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 
บูจังไหนก็มารู้ว่าหนายิ้มติห่วย
บูด บูดอีหลี ปวดขาอะไร
สี่ห้าศูนย์ สองสามสี่
สองสามสี่โอ้ยบ่ยิ้มให้กูพ่อเถื่อเลยวะ
สี่เจ็ด แปด หกสามสาม เยอะ
มันเอาแอปผิดมั้งเอาแอปอื่นบ่ได้บ่
มาภาพ
นันตีจังหวะสี่เจ็ดห้า หนึ่งสามสาม
สามสามบูดอัญญะ
บูดนี่หมายถึงน้ำ
เนี่ยกนาบูด
เมียดา สามเจ็ดสองสามสี่สามสอง
ปึ๊บไม่ยิ้มเลย ปึ๊บ
คนนี้นะหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามสอง
ยิ้ม
เออ
โอ้ย
คนนำคนนำเอิง
เฮ้ยอันนี้มีสองใบตัวนี้
เออมีสองใบ
มีสิทธิ์ หรือเปล่าสี่
แปด
สามสี่
จำคือ
สามสามศูนย์
ยิ้ม
เออ
เมียนบอนอ
แปดห้าสี่หนึ่งสามศูนย์
ปึ๊บ ไม่นี่สิบูดดูแท้ เอาแถวใหม่ครับหก
หกหก
หกห้า
ห้า
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่ เออ
เออ
บ่ได้ หนึ่งเจ็ดนี่เจ็ดหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเอ้าเจ็ดหนึ่ง
แปด
แปดห้าสาม
ห้าสาม
บอกไก่เคียงเลย เก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์
สามห้าสาม
สามห้าสาม
บูดเลยบ่เอาอีกแถวสุดท้ายเฮ้า
เออ สี่ใบสุดท้าย
สี่ใบสุดท้าย
หนึ่งสามเจ็ด เจ็ดเก้าสี่
เก้าสี่ สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าสาม
ยิ้ม มอยิ้มเลย
บ่ยิ้มเลย
อย่างยิ้มเอิงยิ้มยิ้ม
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์ยิ้ม โอ้ย
บูท
เอาสุดท้ายเอา
สามสามศูนย์ สี่แปดสี่
ตึบ เออเอาเอาไปนี่เบิ้ง
เออเบิร์ดเอามาใบนี้เบิ้ง
หกสี่เก้า
หก สี่เก้า สี่แปดสาม
ปึ๊บเย
นี่
้ เยี่ยมแล้ว
ตัวจะลอยเบิร์ด
ตัวจะลอยได้สองพันบาท จาก สี่พัน กว่าบาทครับผม นี่ครับ ก็ตามนั้นครับการพนันครับผมการเสี่ยงโชค <laughs> ก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคนะครับ ถูกกินหรือว่าได้ก็เป็นเรื่องของโชคนะครับผม เอครับ เมาอีกบ่งวดนะ
ยิ้ม
ซื้อเองเลย
โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ รอลุ้นงวดต่อไปนะครับ สวัสดีครับ